สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พบกับ SciABchannel กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนการพับเรือทรงเรือสปีดโบ๊ทแล้วกันเรียกง่ายๆว่าเรือสปีดโบ๊ทเนาะนะครับจากกระดาษ เอ สี่ แค่หนึ่งแผ่นนะครับหาได้ง่ายๆเลย เริ่มต้นนะครับพับไปพร้อมกันนะครับช้าๆ หันมาแนวตั้งครับแล้วก็พับทะแยงมุมเลยครับผม แบบนี้นะ พลิกมานะครับ พับไปพับไป โอเคครับรีดให้เรียบเลยครับ รีดให้เรียบเลยนะ ชึบ ใครทันแล้วก็คลี่ออกมานะครับ เหมือนเดิมครับอีกฝั่งหนึ่งครับ พับลงมาเหมือนกัน อ่าเพื่อนทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ รีดให้เรียบเหมือนเดิมครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็คลี่ออกมาเหมือนเดิมครับ ได้แบบนี้บ้างแล้วเอ่ย ถ้าได้แบบนี้แล้วนะครับพลิกด้านหลังครับ แบบนี้ครับ เห็นตรงกลางไหมครับพับครึ่งครับ ต่อมานะครับพลิกขึ้นมานะครับตรงนี้เราต้องการที่จะ ให้เห็นส่วนแบ่งตรงนี้เฉยๆนะครับพลิกกลับมาด้านนี้ครับ นี่ครับมันก็จะพับเข้ามาได้แบบนี้เห็นไหม นะครับ พับเข้ามาทั้งสองฝั่งครับเอานิ้วกลางกดอย่างนี้นะครับ แบบนี้เลย ให้ปลายมันแหลมๆเข้าไว้นะครับ ครับถ้ามันเท่ากันแล้วก็กดรีดนะครับ แบบนี้เลย รีดให้เรียบนะครับ อ่า ส่วนต่อมาครับส่วนด้านล่างครับพับขึ้นมาครับ ให้มันมาจรดกันตรงนี้พอดี เหมือนเดิมครับรีดให้เรียบครับ แล้วก็จะมีมุมด้านข้างตัวนี้นะครับพับเข้ามาเลยครับ ตามเหลี่ยมมุมของมันพับตั้งฉากเข้ามาเลยนะครับ นี่ อีกมุมก็เช่นเดียวกันนะครับทำเหมือนเดิม เหมือนกันเลยเนาะ นี้นะครับ ใครได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเห็นไหม พลิกมาอีกหนึ่งด้านนะครับ เราจะพับครึ่ง หาจุดศูนย์กลางก็คือตรงยอดแหลมๆนะครับพับครึ่งเลยครับ ให้มันเท่ากันนะ มันมาด้วยกันนะครับ แบบนี้เลย อ่า แล้วเราก็คลิกกลับมาเพื่อที่เราจะเห็นตรงกลางแล้วใช่ไหม นะครับ ต่อมาครับ เราก็จะพับเข้ามาแบบนี้นะครับ พอเราได้จุดศูนย์กลางแล้วเนาะ เหมือนเดิมครับ รีดให้เรียบเลยครับ ไปครับ อ่า ฝั่งซ้ายก็เช่นเดียวกันนะครับ พับเข้ามาเหมือนกันนะ ค่อยๆกดให้เรียบนะครับ ถ้าเรารีดไม่เรียบขั้นตอนต่อไปจะยากนะ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาเห็นสามเหลี่ยมตรงนี้ไหมครับ พับขึ้นไปครับ ทั้งสองข้าง เหมือนเดิมนะ ก็จะได้เป็นรูปทรงลักษณะแบบนี้เนาะ ต่อไปนะครับ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ พับขึ้นไปนิดนึงนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ให้ทำเหมือนกันนะครับผม อ่าทำไงมันจะเท่ากันนะครับ ให้พับครึ่งอย่างนี้เนาะ ฝั่งครึ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็กดฝั่งนี้ลงนะครับ แบบนี้เลยมันจะได้สองฝั่งมันจะได้ขนาดเท่ากันนะครับ นี่ แล้วก็รีดนะกดนี่นะครับ ค่อยๆพลิกนะครับ ค่อยๆพลิกมานะ พลิกกระดาษไปเรื่อยๆนะครับ ท่อนนี้จะยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆพลิก เราก็จะได้ส่วนหัวเรือนะครับ นี่เป็นส่วนท้ายเรือ นะครับ แบบนี้เพื่อความสวยงามเราก็จะยก ตรงที่เป็น เหมือนเป็นกระจกนะครับ กระจกบังลมเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับผม